ก็โทรศัพท์ที่ฉันซื้อให้ไงแม่ แม่ไม่ต้องกลัวเหงานะ ฉันจะโทรหาแม่ทุกวันเลย
ชินเอ้ยแม่ขอโทษนะ ที่แม่มันจน ไม่มีสมบัติอะไรให้เอง เองเลยต้องไปทำงานไกลถึงที่กรุงเทพ เห็นโทรศัพท์ป้าไหม
โทรศัพท์นี่ไงนี่ไงป้า
โทรศัพท์อยู่นี่ เฮ้ยอยู่นี่เองโทรศัพท์
โหป้า นี่เป็นห่วงโทรศัพท์ขนาดนี้เลยเหรอ เป็นห่วงตัวเองดีกว่าไหมเนี่ยฮะ โทรศัพท์เครื่องนี้มันแค่ไม่กี่บาทเอง
เฮ้ยป้า ปุ่มอะไรมันก็ใช้ได้หมดนี่ ไม่ได้เสียนี่ป้า
อ้าวแล้วลูกป้าทำไมไม่โทรมาหาป้าเลยล่ะ
เดี๋ยวดีๆนะแม่
จ้าลูก
แม่ไม่ต้องร้องไห้นะ ฉันไม่ได้จากไปไหนซะหน่อย ฉันแค่ไปทำงานเอง
ก็หนูไม่อยู่อ่ะแม่ก็คิดถึงเหงาด้วยลูก
ก็โทรศัพท์ที่ฉันซื้อให้ไงแม่ แม่ไม่ต้องกลัวเหงานะ ฉันจะโทรหาแม่ทุกวันเลย
โทรศัพท์ที่ซื้อให้แม่ ตัวมันก็เล็กแม่ก็กดไม่ค่อยเห็นน่ะ แล้วหนูโทรหาแม่มั่งก็แล้วกันนะ
ได้เลยจ้ะแม่ งั้นฉันไปก่อนนะ ไปนะแม่
ดูแลรักษาตัวดีๆนะลูกนะ
จ้ะแม่
แล้วรีบทำงานเก็บเงินเยอะๆกลับมาหาแม่นะลูกแม่จะคอย ป่านนี้คงจะถึงแล้วนะทำไมถึงไม่โทรมาหาแม่นะ จินคงเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย สาธุพระคุ้มครองจินด้วยเถอะสาธุสาธุ เฮ้ย จินโทรมาแล้ว ฮัลโหล
ฮัลโหลจ้ะแม่ ทำอะไรอยู่จ๊ะ
จะทำอะไรล่ะก็นั่งคอยโทรศัพท์เองอะสิ ทำไมถึงไม่โทรมาหาแม่เลยแม่นั่งคอยอยู่เนี่ย
เนี่ยฉันก็เพิ่งถึงเอง แล้วก็เพิ่งทำอะไรเสร็จแล้วก็โทรหาแม่นี่แหละ
กินข้าวหรือยังอะลูก
ยังเลยจ้ะแม่ ฉันว่าโทรกับแม่เสร็จแล้วฉันก็จะไปกินที่แหละจ้ะ
เออแล้วเองอย่าลืมเอาปลาร้าสับกับปลาส้มที่แม่ไปออกมากินด้วยนะลูก
ฉันไม่ลืมหรอกจ้ะแม่ งั้นไว้แค่นี้ก่อนนะแม่ เดี๋ยวฉันโทรหา
อืม แล้วอย่าลืมโทรมาหาแม่นะแม่จะคอยนะลูกนะ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะลูกนะ แม่เป็นห่วงลูก
จ้ะแม่
ชินเอ้ยแม่ขอโทษนะ ที่แม่มันจน ไม่มีสมบัติอะไรให้เอง เองเลยต้องไปทำงานไกลถึงที่กรุงเทพ
อ้าว ป้าแดง ป้าแดง ป้าแดง
เอ้ย
ลุกขึ้นก่อนฉันช่วยมา
เอ้ย
โอ๊ย
โอ้ย
เป็นไรไหมเนี่ยป้าแดง
ไม่เป็นไรหรอกจ้า เห็นโทรศัพท์ป้าไหม
โทรศัพท์นี่ไงนี่ไงป้า
โทรศัพท์อยู่นี่ เฮ้ยอยู่นี่เองโทรศัพท์
โหป้านี่เป็นห่วงโทรศัพท์ขนาดนี้เลยเหรอเป็นห่วงตัวเองดีกว่าไหมเนี่ยฮะโทรศัพท์เครื่องนี้มันแค่ไม่กี่บาทเอง
ไม่กี่บาทถ้าเกิดมันพังมาเดี๋ยวลูกสาวโทรมาแล้วมันรับไม่ได้อะถ้ามันพังอะ
ไหนมาฉันดูให้ ก็ยังใช้ได้อยู่เลยป้า
เออดีจังเลยขอบใจนะ
จ้าอ่ะนี่อะไรมั่งกระเด็นไปไกลเชียวเอ้า
อืม
ฉันไปก่อนนะป้า
จ้า
ดูแลตัวเองดีๆล่ะ
จ้าขอบใจจ้า
จ้า
อืม ไม่พัง เฮ้ยจินมันหายไปไหนเนี่ย ตั้งหลายอาทิตย์แล้ว ไม่โทรมาหาแม่เลยอ่ะ เฮ้ยหรือจินมันเป็นอะไรเนี่ย โทรศัพท์มันเสียมั้งจินมันเลยโทรไม่ได้ ไม่ได้แล้ว ต้องไปให้ช่างดูโทรศัพท์ดีกว่า พ่อหนุ่ม โทรศัพท์รุ่นนี้ซ่อมได้ไหมจ๊ะ
อาการเป็นไงล่ะป้า
อืมมันโทรไม่ติดอ่ะ
โอ้ย โทรไม่ติดอย่างนี้ไม่มีเสียงงี้สายเสียแล้วมั้งป้าซ่อมไปก็ไม่คุ้มหรอกเชื่อฉันขายไปเถอะ
ฉันไม่มีตังค์ซื้อใหม่พ่อหนุ่มซ่อมให้ฉันหน่อยสินะ
งั้นป้าตั้งไว้ตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวฉันมีเวลาเดี๋ยวฉันดูให้เองอ่ะ
ซ่อมให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยได้ไหมอ่ะฉันกลัวลูกโทรมาหาล่ะเดี๋ยวเขาเป็นห่วงฉันน่ะนะซ่อมให้หน่อย
อืม อ่าก็ได้ก็ได้ อืม เฮ้ยป้าปุ่มอะไรมันก็ใช้ได้หมดนี่ ไม่ได้เสียนี่ป้า
อ้าวแล้วลูกป้าทำไมไม่โทรมาหาป้าเลยล่ะ
อืมลูกป้าเขาอาจจะติดธุระก็ได้ และอย่างนะถ้าลูกป้าไม่โทรมาป้าก็โทรไปหาลูกสิ
โอ้ยฉันน่ะมองปุ่มมาไม่ค่อยเห็นนะช่วยโทรให้ป้าหน่อยสิ
อืม อ่ะก็ได้ก็ได้ เฮ้ยนี่ใช่ป่ะป้ามันมีอยู่เบอร์เดียวเนี่ย
เออใช่ใช่เนี่ยเบอร์ลูกสาวฉันอะโทรให้หน่อย
อ่า เฮ้ยป้าทำไมเขาไม่รับสายอ่ะ
อ้าวทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ รบกวนพ่อหนุ่มโทรให้อีกทีสิ
อืม ลำบากกูแล้วเนี่ย อ่า อ้าวป้าคราวนี้เขาตัดสายไปเลยเนี่ย
อ้าว ทำไมก็ตัดสายซิงอ่ะ
เขาคงไม่มีเวลามั้งป้าเดี๋ยวถ้าลูกป้ามีเวลาผมว่าเขาก็คงโทรหาป้าเองแหละ อ่ะโทรศัพท์ป่ะ อืม
อุ๊ย ไม่รู้แม่จะโทรมาทำไมเวลานี้เนี่ย ไม่รู้จะโทรมาชนกับตอนที่พี่หมูโทรมาหรือเปล่า พี่หมู เอ้า ทำไมไม่รับสายเนี่ย
เฮ้ย
นี่พี่หมูเจนโทรไปตั้งหลายสายเนี่ยทำไมไม่รับสายฮะ
โทรมาทำไมต้องหลายสาย ฉันไม่ได้มีเวลาว่างรับสายเธอตลอดหรอกนะ
ทีเมื่อก่อนอะนะ ตีหนึ่งตีสองจินโทรไปหาพี่หมูพี่หมูยังรับสายได้เลยทำไมตอนนี้ถึงบอกว่าไม่ว่างอะฮะ
เข้าใจอะไรยากจริงวะ ก็คนมันไม่ว่างอ่ะ
พี่หมูก็เอาแต่บอกว่าไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่าง ทำไม นี่พี่หมูมีคนอื่นอะนี่พี่หมูมีคนอื่นเหรอพี่หมูมีคนอื่นเหรอ
โอ๊ย เออ ฉันมีคนอื่น พอใจอ่ะ
ทำไมพี่หมูทำแบบนี้อะ จีนอุตส่าห์ทุ่มเทเวลาทำตัวและหัวใจให้พี่หมูอะ แต่ทำไมพี่หมูทำกับจีนแบบนี้อะ ฮะ จีนทำผิดอะไรอะพี่หมูบอกจีนมานะจีนทำผิดอะไรพี่หมู
ฉันเบื่อ
ฮะ เบื่อ แค่นี้อะนะ
เออ แค่นี้แหละ แล้วต่อไปเนี้ย ก็ไม่ต้องโทรหาฉันอีก
เดี๋ยวสิพี่หมู พี่หมู คนเลวเว้ย
อ้าวจิน
อ้าว
ไม่เจอกันนานเลยนะนี่กลับมาเยี่ยมบ้านเหรอ
ใช่จีนว่าจะกลับมาอยู่บ้านอ่ะแล้วก็จะมาหางานทำแถวบ้านด้วย เออพี่หมวย แม่จีนเป็นยังไงบ้างอ่ะ แล้ววันนี้แม่จีนเขาไปขายผักที่ตลาดไหม
อะไรกันจิน นี่ ป้าแดงแม่ของจินเขาเสียไปนานแล้วนะนี่ไม่มีใครบอกจินเหรอ
อะไรนะพี่หมวย นี่ พี่หมวยพูดเรื่องจริงเหรอฮะพี่หมวยพี่หมวยบอกบอกจริงว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
จินใจเย็นจินใจเย็นเย็นนี่จินเดี๋ยวจินกลับบ้านอ่ะจินก็รู้เองแหละ
แม่ แม่ แม่
จินเอ้ย
แม่ จินขอโทษ แม่ จินกลับมาหาแม่แล้วนะ ทำไมแม่ไม่อยู่รอจินก่อน จินขอโทษ ที่จินไม่รักษาสัญญา ที่แม่โทรมาแล้วจินก็ไม่รับสาย จินขอโทษจินไม่ได้ตั้งใจ ตอนนี้จินอยากคุยกับแม่เหลือเกิน แม่ จินขอโทษ แม่กลับมาหาจินได้ไหม แม่จ๋า จินคิดถึงแม่จัง